ครับ
โยธินรณชัยพี่ว่าไงบ้างพี่
โอ้ไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์ที่เหนื่อยที่สุดแล้วก็มันลำบากใจที่สุด
เหนื่อยไหม
เพราะว่าโยธินมีโอกาสได้ซ้อมน้อยวัน
เพราะว่าอะไรพี่ เพราะว่ามาจากดูไบ
เพราะว่าเขาไปต่างประเทศเพิ่งกลับมาเพื่อไปแข่งขันมวยสากลเออมวยไทยสมัครเล่น
ไม่ใช่ดูไบดิจากจากจากเอ่อ
โลก
ยู เอ อี อ่ะอ่าไปเมืองไหน
ครับ
ไปเมืองอะไรจำจำไม่ได้
อาบูดาบีมั้งครับ
อาบูดาบีอาบูดาบีครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ทำให้แบบมวยไทยมัน
ทำให้เวลาการฟิตซ้อมเราน้อยมากธรรมดาปกติเราก็ต้องมีอย่างอย่างต่ำสุดนะประมาณยี่สิบวัน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้พี่คิดว่าไม่ไม่เกินสิบเอ็ดวัน
ความอันตรายของรณชัยอะครับ ไม่เคยต่อยกันนะคู่นี้นะ
อืม ครับน้องเขาเป็นคนที่มีฝีมือจัดจ้าน
อืม
แล้วฉลาดไหวพริบว่องไว
ครับ
แต่ก็มีข้อเสียอยู่ก็คือถ้าโดนบทหนักๆเขามีอาการยุบก็มีแค่นี้แต่พี่ก็หนักใจว่า
คำถามคือเราจะบทหนักได้หรือเปล่า เพราะว่าการเตรียมตัวเนี่ยมัน
ใช่ น้อยมากครับแล้วบทไปเราจะยุบเร็วไหมอะไรเงี้ยครับร่างกายเป็นยังไงมันก็ต้องวัดกันก่อน
น้อยวันครับผม ครับ
พี่ก็มีความหนักใจจริงแต่เพราะพี่ก็ยังมีความหวังอยู่นะว่าอยากให้โยธินชนะ
ก็ ครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่ผมเปิดดูเรทล่าสุดอยู่ที่รณชัยต่อรอง
ครับ
ก็โอเคนะเรทนี้
ก็ก็ถือว่าโอเคครับปกติถ้าเรามีเวลาซ้อม
คนก็ยังเชื่อถือในความเก๋าความเหนียว ครับ
ประมาณสักเดือนหนึ่งยี่สิบห้าวันเนี่ยพี่คิดว่าเรทโยธินไม่เป็นรอง
ครับ
ครับแต่ตอนนี้เขาก็เขาก็รู้กันหมดนะครับโซเชียลเขาก็รู้ว่าโยธินมีเวลาซ้อมน้อย
ครับ
แต่ก็มีความหวังที่อยากมีความหวังอยู่
ช่วงหลังนี่ โยธินสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ
เขามี
ยังเร่งขึ้นอยู่
ยังเล่นกันอยู่เขายังสภาพดีแล้วเขาไม่เคยไปทะเลทางไหนที่ไหนเขาดื่มเหล้าเขาก็ไม่ค่อยดื่มนานๆมีวันเกิดน้องๆเขาก็มาดื่มเบียร์ขวดนึงเขาก็กลับไปนอน
ครับ ล่าสุดกลับมาจากประเทศต่างประเทศได้กี่วันแล้วพักแล้วก็ซ้อมต่อครับ
พักได้คืนเดียววันเดียวก็ให้ให้ซ้อมเลยครับ
ครับ
ครับเพราะมีเวลาน้อยแม้แต่วันอาทิตย์ที่เคยหยุดก็ให้แกไปวิ่งแล้วก็มาเตะเป้า
รักษาสภาพร่างกายเอาไว้มีหนักบ้างเบาบ้างนะ
ครับแต่ว่าคง ครับหนักมั่งเบามั่ง
ครับ ครับผม
ถ้าเอาหนักๆเลยก็เหมือนกลัวน้องเขาจะป่วยแล้วก็เสียรายการ
ครับ ครับ
เหมือนค่าตัวก็เที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจอย่างดีเพราะว่า
ให้เยอะไหมให้เยอะไหมเที่ยวนี้ให้เยอะเนาะเป็นรายการใหญ่เนาะ
ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าเป็นความที่พอใจมากแม้แต่สองปีมานี้ครับ
เออ เออไม่เคยทะลุแสนเลย
<laughs> ไม่เคยทะลุแสนเลย
อีกประเด็นหนึ่งครับ พี่บอลพูดไว้น่าสนใจมากเขาบอกว่าโยธินเนี่ยปกติไม่แพ้มวยตีนซ้าย
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอมวยตีนซ้ายชนะ พี่จำได้ไหมมีใครบ้าง
ก็มีชายล่า
โยธินน่ะ อ่า
แล้วก็
วันฉลอง
วันฉลอง
ครับ
แต่ว่าไอ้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 อะไรนะ ไอ้นั่นเป็นมวยขวานะที่มวยหมัดเหมือนกันอะมวย Eminent Air จอมโหด
อืม
จอมโหดนี่ต่อยหมัดแต่แต่ว่าน้องเขาก็ผ่า
ก็หลายซ้ายอ่ะซ้ายที่ไม่ไม่ค่อยแพ้
ฟันฝ่าได้ทุกคนครับ เหมือนโยธินตัวเล็กๆเนี่ยไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้
อืม
ที่คู่ต่อสู้ด้วยกัน
ก็เก็บอาวุธเก่ง
มาแพ้แต่ตัวใหญ่ๆตัวเหมือนมวยอะไรนะของ
ธงน้อย
ไม่ธงน้อยธงน้อยก็ไม่น่าแพ้สมิงเดช
สมิง ครับ
เออสมิงสมิง
สมิงดำ
ไม่ไม่หนึ่งสมิงดำสองก็อะไรนะ
คมตากเขี้ยวพยัคฆ์
เขี้ยวเขี้ยวพยัคฆ์คมบตักแล้วอีกคนหนึ่งสมิงอะไรนะ
สมิงเดช
สมิงเดช
สมิงเดชของของพี่ย่าเหรอ
ครับ ครับ
ใหญ่เขาใหญ่เขาร้อยยี่สิบแปด
ใช่ใช่โอ้ยนั้นใหญ่มากมีแต่ยาวๆทั้งนั้น
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากจะลุ้นมวยกับผมนี่ครบเลยทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกอยากจะทิ่มอยากจะแทงอยากจะออกตัวกลางอากาศครบจบที่เดียว แอท ไทเกอร์ตองเก้าครับ add ไปเลยนะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าใส่ at ข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตองเก้า แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า แอท ไทเกอร์ตองเก้านะครับเรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอนติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ add ไลน์ไปครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าขอบคุณครับสวัสดีครับ